รถของ Honda นะครับ เขาจะต้องร้อยเข้าก่อนนะครับ เมื่อเราร้อยสายเบรกได้แล้วนะครับ ก็มาจัดตำแหน่งให้เขาเข้าที่ครับ เราจะเห็นทุกอย่างนะครับ เกือบได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็เลื่อนเข้ามาอีกนิดครับ ใช้ไขควงงัดเข้าๆนะครับ ใช้ไขควงครับ งัดใส่ไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วไปหาอีกตัวหนึ่งไปงัดฝั่งนู้นครับ ใช้ไขควงคอยช่วยนะครับ ขยับให้ได้ครับ ได้แล้วครับ แกนครับ ใส่แกนเข้าไปครับ ใช้ค้อนยางช่วยเคาะแล้วก็เราก็โยกรถช่วยนิดนึงครับ เสร็จแล้วเราอย่าตอกแรงนะครับ ให้มือหนึ่งควบคุมไขควงไว้ครับ แล้วก็ตอกเข้ามาเรื่อยๆครับ อย่าให้ไขควงหลุดนะครับ ติดฝั่งนี้แล้วครับ